ผมคิดว่าน้ำมันมันน่าจะเริ่มเด้งได้แล้วนะครับ มันลงมาพร้อมหุ้นเนี่ย แต่ว่ามันไม่เด้งเลยนะครับ น้ำมันที่เป็น shale oil นะครับ ก็จะเห็นว่ามันดู ครับ สวัสดีครับพี่มนต์
สวัสดีครับก้อง
ครับ วันนี้ก็จะอยากมาอัปเดตเรื่องน้ำมันนะครับ ผมคิดว่าน้ำมันมันน่าจะเริ่มเด้งได้แล้วนะครับ มันลงมาพร้อมหุ้นเนี่ย แต่ว่ามันไม่เด้งเลยนะครับ แล้ว fundamental น้ำมันจริงๆมันก็ดูไม่ได้มีอะไรที่ดูน่ากังวลนะครับ รูปนี้จะให้ดูว่าจริงๆที่มัน correction รอบนี้เนี่ย น้ำมันเนี่ยลงมาลงเยอะกว่าหุ้นด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
แล้วก็ไอตอนที่หุ้นเด้งเนี่ยน้ำมันก็ยังไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยคิดว่ามันดูมี upside ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ
อืม
ในหน้าถัดไปนะครับ อยากให้ดูเป็น fundamental ของราคานะครับ fundamental ของน้ำมันปกติเราดูง่ายๆ ก็จะดูว่าสต็อกน้ำมันใน US เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ถ้าสต็อกมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเนี่ย มันก็แปลว่า end demand เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม
ค่อนข้างอ่อนแอ มันก็จะทำให้สต็อกมันบวมขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสต็อกมันลดลงก็คือ end demand มันคนใช้เยอะนั่นแหละครับ รูปนี้แท่งสีฟ้าเนี่ยคือ ราคาน้ำมันที่มันปรับลดลงนะครับ เป็นจำนวนกี่ week ติดต่อกันนะครับก็จะเห็นว่ารอบนี้เนี่ยลงมา7 week ติดต่อกันนะครับ ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ เกิดขึ้นเนี่ยนานๆทีนะครับ
อืม
แล้วก็รอบอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเกิดอย่างมี fundamental support ด้วยก็คือ ไอตัวสต็อกน้ำมันเนี่ยมันต้องบวมขึ้นมาเยอะๆนะครับ อย่าง รอบปี 2015 รอบปี 2018 อย่างนั้นนะครับที่สต็อกน้ำมันมัน
อืม
เปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเยอะๆ มันสต็อกมันบวม เพราะว่าคนมันไม่ใช้น้ำมัน หรือว่า supply มันเพิ่มขึ้นมาเยอะ นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราเห็นราคาน้ำมันเนี่ยลดลงมา7 week ติดนะครับ แต่ว่าสต็อกเนี่ยแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลย ลดลงด้วยซ้ำไปนะครับ มันก็เป็นภาพที่มันขัดกันนะครับว่า fundamental มันดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าราคามันลงเอาลงเอานะครับ ลงมาเนี่ย60 กลางๆเนี่ยผมคิดว่ามันต่ำกว่า fundamental มากเกินไปนะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากตัวไอ้ speculative position ในพวกตลาดการเงินนั่นแหละ paper trade ทั้งหลายแหละนะครับ คน short น้ำมันเนี่ย short ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
รูปทางขวาเนี่ยเราเอา short มาเทียบกับ long นะครับ แล้วก็กลับหัวกลับหางแล้วก็พลอตคู่กับราคาน้ำมัน มันก็จะไปด้วยกันพอสมควรก็คือถ้าคน short กับเทียบกับคน long เนี่ยเยอะมากๆเนี่ยมันก็จะกดให้ราคามันต่ำกว่าปกติต่ำผิดปกตินะครับ
อืม
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับพอคน short มัน short เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ราคาน้ำมันก็เริ่มลดลงมานะครับ แต่ถ้าเราดู position เนี่ย มันก็ bearish มากๆแล้วนะครับ มันก็ไม่ควรจะ position มันคน short ที่อยากจะ short เนี่ยก็ short ไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าราคาน้ำมันมันเริ่มเด้งเนี่ย มันก็ต้องมีสัญญาที่กลับมา long เพื่อจะปิด position short นะครับ ไม่งั้นมันก็จะขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วคิดว่าขาเด้งเนี่ยมันก็จะเด้งได้แรงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดราคาน้ำมันมันเริ่มเด้งนะครับ แล้วตอนนี้มันก็เริ่มมี สัญญาณที่จะให้เด้งแล้วเหมือนกันนะครับอิสราเอลกลับเข้าไปถล่มฮามาสนะครับ ไอ้เจรจาหยุดยิงรัสเซียยูเครนก็ดูจะไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นะครับคุยกันก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องปูตินบอกว่าคุยกับทรัมป์ทรัมป์บอกว่าไม่ได้คุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดูมั่วๆซั่วๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันเริ่มมี ปัจจัยบวกให้มันเด้งแล้วนะครับแล้วถ้ามันเริ่มเด้งขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าไอ้สัญญาที่มัน short ไปเยอะๆเนี่ยมันต้องรีบกลับมา long เพื่อปิดสัญญาแล้วก็น้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งได้แรงนะครับ แล้วก็ fundamental support อีกอันหนึ่งก็คือตัวการผลิตน้ำมันใน US เนี่ย มันแทบจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วในช่วงหลังๆนะครับ ถ้าดูในรูปทางซ้ายเนี่ยเป็น crude oil production โดยรวมเลยนะครับมันก็อยู่ประมาณเนี้ย13 ถึง 13.5 เนี่ยมาสัก 2-3 ปีแล้วนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูรูปทางขวานะครับเป็นรูปที่ทาง EIA นะทางอเมริกาเนี่ยเขาforecast น้ำมันที่เป็น shale oil นะครับก็จะเห็นว่ามันดูใกล้ๆจะ peak แล้วนะครับแล้วหลังจาก forecast ไปเนี่ยมันก็จะเริ่มตันๆแล้วก็เริ่ม กลับมาลงด้วยซ้ำไปนะครับในช่วงอนาคต ฉะนั้นเนี่ย น้ำมันที่ปริมาณการผลิตในสหรัฐเนี่ย มันเริ่มตันๆเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่า ถึงราคามันขึ้นไปเนี่ยคนที่จะกลับมาผลิตเพิ่มเนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าสหรัฐมันเริ่มตันละปกติสหรัฐเนี่ยจะเป็นเหมือน swing producer นะครับว่าพอราคาขึ้นเนี่ย shale oil มันก็จะเริ่มกลับมานะครับกดให้ราคาน้ำมันเนี่ยกลับลงไปแต่ว่าถ้าเกิดรอบนี้เนี่ย shale oil มันเริ่มมีการผลิตที่ไม่ได้เติบโตมากแล้วเนี่ยน้ำมันมันก็จะพอจะมี upside ที่จะขึ้นไปได้อีกนะครับผมคิดว่าป้ายแรกเนี่ยเราน่าจะกลับไปเห็น70เหรียญเนี่ยเร็วๆนี้นะครับ
อืม
ถ้าเกิด sentiment ในตลาดมันไม่ได้แย่ลงถ้าเกิดหุ้นมันเริ่มเด้งนะครับ ราคาน้ำมันก็มีโอกาสที่จะเด้งตามแล้วก็ คิดว่ามีโอกาสที่จะกลับไปยืนตาม fundamental value ที่มันที่ประมาณสัก70เหรียญนะครับ
อืม เอ๊ะอย่างจากรูปนี้นี่เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ expect ว่านโยบายทรัมป์ได้ผลใช่ไหมเพราะที่ทรัมป์เขาพยายามจะ push ให้มีการขุดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผมว่ามันอยู่ที่ราคามากกว่านะครับ
อืม
แต่ก่อนเราอาจจะเคยจำได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ย break even ของ shale oil มันอยู่ 40-50 เหรียญเนี่ย
อืม
แต่ว่าหลังจากมันเงินเฟ้อขึ้นมาเยอะเนี่ยต้นทุนทั้งค่าแรงต้นทุนทั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันขึ้นมาเยอะตอนนี้เนี่ย break even มันอยู่สักประมาณ60กว่าเหรียญนะครับก็คือเท่าที่ราคาปัจจุบันเนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย60 break even 60ราคาน้ำมันมันอยู่60กลางๆเนี่ยคนก็ไม่ได้อยากจะขุดขนาดนั้นนะครับยกเว้นว่า
อืม
ราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้นไป80เหรียญอะไรเงี้ยถึงว่ากันว่าคนจะเริ่มกลับมาขุดได้เยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าราคามันยังอยู่ใกล้ๆ break even แบบนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีใครกลับมาขุดน้ำมันเยอะๆนะครับถึงแม้ทรัมป์จะมีนโยบายอะไรออกมา
อืม
กระตุ้นเนี่ยแต่ถ้าราคามันไม่ขึ้นเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้เป็น เหตุผลให้คนกลับมาขุดได้มากขนาดนั้นครับ
อืม หรือว่าถ้าสมมติว่าเขาอยากจะขุดใหม่เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ก้องพอทราบไหมว่าจากวันที่ว่าสมมติราคามันไปแตะ80เนี่ยแล้วเขาอยากจะกลับมาขุดเนี่ย
ครับ
มันจะต้องใช้เท่าไหร่ถึงจะเริ่มขุดออกมาได้ครับเป็นปีไหม
อืม ปกติ คนที่ขุดได้เร็วที่สุดเนี่ยจะเป็น Shale Oil นะครับ lead time มันจะสั้นที่สุดประมาณสัก
อืม
3-4 เดือนเนี่ยเริ่มตั้งแต่เริ่มลงทุนเนี่ยน้ำมันจะเริ่มออกมาแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแก๊งแบบซาอุเป็นหลุมน้ำมันบ่อใหญ่ๆเนี่ยเป็นปีนะครับ
อ๋อเหรอ อืม
lead time พวกนั้นเนี่ยน้ำมัน
อืม
80 เหรียญวันนี้กว่าจะขุดได้น้ำมันออกมาอีกทีปีหน้านะครับ
เนี่ย
ดังนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่า US Shale เนี่ยมันเป็น swing producer นะครับเวลาราคาน้ำมันขึ้นเนี่ย
อืม
Shale ก็จะเป็นคนที่ respond ได้ก่อนเพราะว่า lead time เขาค่อนข้างสั้นนะครับ
อืม อืมโอเคก็ต้องจับตาเรื่องราคาน้ำมันเนาะเพราะว่าถ้าราคาน้ำมันขึ้นจริงก็ อาจจะมีโอกาสที่ทำให้อเมริกาเริ่มขุดเพิ่มขึ้นนะ อืม โอเค
ได้
ได้ครับขอบคุณก้องนะครับอัปเดตกัน
ได้ครับ